สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ วันนี้หญิงนำชุดเดรสสวยๆคุณลูกค้าขาแต่ละดีไซน์ไม่เหมือนกันนะคะคุณลูกค้าเป็นงานผ้าฝ้ายสวยๆเข้ารูปทำให้คุณลูกค้าดูสวยสง่าเวลาใส่ไปทำงานเวลาใส่ออกงานนะคะคุณลูกค้าขาหญิงตัดเย็บมานะคะบอกช่างนะคะทำให้งานเนี้ยบเรียบร้อยค่ะคุณลูกค้าเข้ารูปสวยๆเน้นสวดทรงนะคะคุณลูกค้าอำพรางส่วนที่เป็นจุดด้อยของเราไม่ว่าจะทำให้เราดูมีหน้าอกขึ้นนะคะดูมีเอวดูมีสะโพกวันนี้หญิงมานำเสนอในชุดนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นผ้าฝ้ายทอมือนะคะการตัดเย็บก็คือเป็นงานปักนะคะปักด้วยมือทั้งนั้นเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นงาน handmade นะคะนี่ค่ะและนี่ก็อีกดีไซน์หนึ่งนะคะที่เราออกแบบมาสวยๆเป็นงานผ้าฝ้ายแขนตุ๊กตาค่ะคุณลูกค้าค่ะจะ see through ช่วงแขนนะคะทำให้เราดูเซ็กซี่เล็กๆแต่ว่าจะช่วยอำพรางนะคะช่วงนี้จะเป็นแขนตุ๊กตาที่จะใหญ่ช่วยอำพรางต้นแขนเรานะคะคุณลูกค้าขานี่ค่ะเป็นงานผ้าฝ้ายสวยๆนะคะแล้วก็ทางฝั่งนี้ค่ะคุณลูกค้านี่ค่ะ เป็นงานผ้าฝ้ายคุณลูกค้าดูสิคะลายผ้าถุงสวยๆแต่พอเอามาตัดเป็นชุดเดรสเป็นงานที่ดูมีคุณค่ามากคุณลูกค้านี่ค่ะใส่ออกงานใส่ไปเที่ยวใส่ทำงานสัมมนาได้สวยมากคุณลูกค้าหญิงขายเพียงชุดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทคุณลูกค้าค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมส่งให้คุณลูกค้าเรียบร้อยส่งด่วนเคอรี่นะคะหญิงมีลายอื่นดีไซน์อื่นมาให้คุณลูกค้าดูด้วยนะคะนี่ค่ะคุณลูกค้าค่ะเก็บเงินปลายทางหญิงเพิ่มห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าดูลายก่อนนะคะคุณลูกค้าชอบแบบไหนดีไซน์ไหนนะคะคุณลูกค้าแคปหน้าจอหรือว่าส่งมาหาหญิงทางไลน์นะคะที่หญิงเจ็ดหนึ่งหกแปดถ้าเกิดยังไงโทรมาสั่งกับหญิงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม นะคะคุณลูกค้าอีกเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า ห้า หก เจ็ด แปด นะคะอย่าลืมนะคะคุณลูกค้าขาเพียงราคาชุดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าพร้อมสวยพร้อมใส่ถึงหน้าบ้านเลยค่ะคุณลูกค้าโทรมาหาหญิงนะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ